สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวน้ำยานะครับทำให้โคมไฟกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับตัวนี้เลย วิธีใช้ง่าย ๆนะครับ ดูที่โคมไฟก่อนตอนนี้โคมไฟสองฝั่ง ค่อนข้างจะเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้ดูว่ามันจะกลับมาใสหรือเปล่า วิธีใช้ง่าย ๆเลย น้ำยาตัวนี้โดนชุดสีได้นะครับ ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ ออกเว้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป นี่ครับ คือคราบเหลืองๆออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมทำทีละข้างแล้วกันเนาะ เยสเท่ได้เรื่องว่ะเฮ้ย อันนี้ของแท้ ใสจริงว่ะ แค่ฉีดก็ใสแล้วอ่ะ แน่นอนว่ะเฮ้ย ไม่ได้อ่ะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเราฉีดแล้วเราก็เอาผ้าเช็ด ผ้าเช็ดออก ผ้าเช็ดเลย มา เป็นไงเชี่ย มันใสจริงว่ะเฮ้ย อันนี้ของแท้ นี่จะรีวิวมันต้องอย่างนี้นี่ใสจริงเสร็จแล้วครับ ยังไม่จบ ก็มีน้ำยาอีกหนึ่งตัว นี่ครับ บีบเลย ตัวนี้จะทำให้มันใสกว่าเดิม มา รอดูว่ามันจะใสใสกว่าเดิมหรือเปล่า เป็นไง ใสว่ะเฮ้ย นี่ ได้เรื่องอ่ะ แล้วดูฝั่งนู้นเลย เฮเท่ อย่างเหลืองอ่ะ ราคานะครับ ไม่แพง ร้อยหกสิบสี่บาท มีผ้านะครับ มีมีมีชุดผ้าแถมด้วย มีผ้าตัวนี้นะครับ ผ้าไมโครสองสองชิ้นนะครับ มีผ้าแถม ถ้าสนใจนะครับ น้ำยา ล้างคราบโคมไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตะกร้าไว้ให้นะครับ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม กดที่ก่อนกดที่